อย่าลืมว่าพระโสดาบันยังมีความโกรธ แต่ไม่ฆ่าใครไม่ละเมิดศีล พระโสดาบันยังมีความรักในระหว่างเพศแต่ไม่นอกใจสามีภรรยา พระโสดาบันยังมีความต้องการความร่ำรวยแต่ไม่โกงใคร พระโสดายังมีความหลงในความสวยสดงดงามแต่ไม่ลืมความตาย แค่นี้เองไม่ยาก ก็จริงได้แต่มันไม่ยากแต่เรานึกว่ายาก เราก็ต้องมองดูตัวเองว่าก่อนจะหลับนึกว่าสังโยชน์สามประการวันนี้จะบกพร่องอะไรบ้างเห็นไหม ต่อไปพระสกิทาคามีตัดสังโยชน์เหมือนกัน เท่ากันหมด แต่มีจิตใจเบาลง ความรักในระหว่างเพศเบาบางมาก มีความรู้สึกน้อย ความอยากการร่ำรวยมีความรู้สึกน้อย ความโกรธ เกือบไม่มี มีเหมือนกันเขาด่าวันนี้อีก3 วันนึกได้ว่าวันซืนมันด่าเรานี่ว่า เขาด่าวันนี้นึกไม่ออก ยังยิ้มได้สบายๆอีก3-4 วันนึกได้ว่าวันนั้นมันด่ากูนี่ว่า นั้นมันไปนานแล้วแก้ตัวไม่ได้แล้ว ในประการที่สองความหลงประการที่สามความหลงก็เหลือน้อยเต็มที สำหรับพระสกิทาคามีนี่ถ้าอย่างละเอียด มันมีอย่างหยาบอย่างละเอียด ถ้าอย่างละเอียดบางองค์เผลอว่าตนเองเป็นพระอรหันต์เป็นพระอนาคามี เพราะอะไรไหม หนึ่งความรู้สึกในเพศไม่มี สองอารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีมันมีการทรงตัว แต่ว่านานๆไปบางทีมันโผล่ขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วตีถูกตีหายไป นั่นยังไม่ใช่อนาคามี ยังเป็นสกิทาคามีอยู่ ต่อไปแต่จะเข้าถึงอนาคามีก็ต้องตัดสังโยชน์อีกสอง หนึ่งกามฉันทะสองปฏิฆะ กามฉันทะนี่ตัดยากหน่อยแต่ว่าถ้าตายลำดับเข้าไปถ้ามันก็ไม่ยาก พอถึงสกิทาคามีก็มีอารมณ์เบาแล้ว กามฉันทะก็ใช้กรรมฐานคือ อสุภกรรมฐาน กับกายคตานุสติ อสุภะแปลไม่สวยไม่งาม กายคตานุสติของร่างกายทั้งของเราก็ดีของอื่นก็ดีไม่สวยไม่งามมันเต็มด้วยความโสโครกสกปรก มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้น เมื่อที่สุดอารมณ์กามฉันทะก็ถูกตัดหายไป ต่อมาปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็ใช้พรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่ พรหมวิหารสี่คือหนึ่งความรักเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามมุทิตาจิตอ่อนโยนสี่อุเบกขาความวางเฉย ใช้อารมณ์นี้เป็นการทรงตัว ไม่ว่าใช้พรหมวิหารสี่ไม่ถูกกับจริตของตน ก็ใช้กสิณสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งกสิณที่แดงที่เหลืองที่เขียวที่ขาว เอาเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ให้ทรงตัวไว้ กสิณจะเข้ามาช่วยตัดโทสะความโกรธให้หายไป ในเมื่อถึงอนาคามีแล้วความโกรธจริงๆไม่มี ความรักในระหว่างเพศไม่มี แต่ความโกรธแบบงิ้วมี งิ้วมันโกรธกันนะ จนหน้าฉากโอ้ยจะตีกันตายเข้าไปในโรงกินข้าวก็ต้มรวมกันแล้ว ใช่ไหม แบบนี้อย่างพระพุทธเจ้าพระเจ้าไม่มีความโกรธแต่ลงโทษพระ ท่านไม่ใช่โกรธท่านหวังดี ศีล227นี่ไม่ใช่ของดีนะ มันโทษนะ ไอ้กฎหมายตายตัว เขาจับได้หรือไม่ได้ก็ลงถูกลงโทษแล้วไม่จำเป็นต้องจับได้ อย่างถ้าว่าอย่างกฎหมายธรรมดาเนี่ยต้องตำรวจจับใช่ไหม จับได้มีโจทย์จึงถูกลงโทษ แต่ว่าศีลนี่ไม่จำเป็นต้องจับ ทำปั๊บรอดเลย เอาทันทีทันใด ศีล227จะถือว่าโก้แต่ความจริงไม่ใช่ นางภิกษุณีล่อ311ขนาดกินกระเทียมนะกลับเป็นบัตรสังฆาทิเศษตายแล้ว ฉันชอบกินกระเทียมดองเขาด้วย ก็ต้องถูกปรับอย่างหนักแค่ที่ถูกปรับวางโทษไว้อย่างมากก็เพราะว่าต้องการให้พระเป็นคนดี ใช่ไหม ไอ้ที่ปรับเป็นอาบัตินะคือว่าอาบัติก็คือบาปคือความชั่ว ความชั่ว220ข้อในจงอย่าทำ ไอ้227นี่7ข้อนะไม่ใช่7ข้อเป็นแค่บอก จริงๆ220จงอย่าทำนะ220ข้อนี่ถ้าทำแล้วมันเป็นความชั่ว ชั่วอย่างหนักชั่วอย่างกลางชั่วอย่างเบา แต่สำหรับพระอรหันต์ พระเจ้าไม่ทรงปรับสิกขาบทที่เป็นพิสมาจารย์ที่ช่วยอย่างเบา ถ้าช่วยอย่างหนักท่านปรับ ก็ไปปรับคนที่เขาไม่ทำ พระอรหันต์ไม่ทำในความชั่วอย่างหนักใช่ไหมถ้าอย่างเบามีอยู่ อย่างหัวเราะเสียงดังเกินไปบ้าง นั่งเหยียดแขนในบ้างบ้างเหยียดขาในบ้านบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะ ทีเดินเดินไปหาที่เหมาะได้เจอคนไม้ยืนเยี่ยวบ้าง อันนี้ท่านปรับอาบัติ แต่พระอรหันต์ท่านไม่ปรับ ท่านถือว่ามีสติสมบูรณ์ไอ้ที่เขาทำแล้วไม่ปรับไปปรับที่เขาไม่ทำ แต่อย่างความชั่วเล็กน้อยนะ ถือเป็นอภิสมาจาร คำว่าอภิสมาจารหมายความในสิ่งที่ไม่ควรประพฤติถ้ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย นี่ว่าถึงอนาคามีไปแล้วต่อไปก็เป็นพระอรหันต์ ถ้าถึงอนาคามีแล้วต่อไปจะเข้าอรหันต์นี่ง่ายมาก ไม่แจ๋วเลย เพราะอะไรไหมเพราะของหนักหมดแค่อนาคามี ความจริงถ้าถามว่าเป็นอะไรยากที่สุดต้องตอบเป็นพระโสดาบันนี่ยากที่สุด เพราะอะไรเพราะจิตมันชินใช่ไหม อย่างพูดมากบ้างพูดเร็วบ้าง ก็ความจริงอารมณ์มันชินอย่างฆ่าสัตว์มันเคยตบยุงใช่ไหม จัดก่อปั๊บตบเพี้ย ทั้งเจตนาไม่มี ไม่เจตนาไม่มีถูกสัตว์ตายมันก็บาป จะถือไม่เจตนาก็ไม่ได้เพราะมันมีความรู้สึกความรู้สึกเกิดขึ้นแต่มือมันไวไปแค่ลูบมือก็ไปใกล้ๆมันก็ไปทีนี้มันชิน อาศัยที่ไม่มีการเคยชินผ่านละเมิดศีลห้ามันก็ลำบากหน่อย ถ้าผ่านพระโสดาบันไปได้แล้วก็สบาย ก็ไปหนักต่ออนาคามี ตอนอนาคามีนี่ เป็นฌานหนึ่งไม่ได้แล้วหรือไม่ฌานไม่ได้แล้วต้องเป็นฌานสี่ จับรูปคนรูปสัตว์ทั้งหมดรูปเราด้วย ตั้งแต่หัวถึงเท้าตั้งแต่ปลายผมตั้งแต่หน้าเท้าตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงปลายผมทั้งหมดอย่างนั้น ให้มันมีสภาพตามความเป็นจริงว่าข้างในมันสะอาดและสกปรก ข้างในร่างกายของคนทุกคนที่ท่านเปรียบไว้ในกรรมฐาน ท่านบอกว่าเหมือนกับถุงแพร ที่ใส่อุจจาระเต็มและเย็บไว้ ข้างนอกมันสวยใช่ไหมข้างในขี้เท่านั้นแหละ ก็เป็นว่า ข้างบนหรือข้างล่างทุกคนในร่างกายของคนทุกคนเต็มด้วยความสกปรกโสโครก เรียกกายคตาสติอสุภกรรมฐาน ทั้งสองอย่างนี้ทำเรื่อยๆไปจนอารมณ์จิตชิน ทั้งไม่ติดในอารมณ์ เห็นคนทุกคนสัตว์ทุกประเภทแม้แต่ตัวเราเอาตัวเราเป็นสำคัญ ถ้าไม่ติดตัวเราแค่คนเดียวเราก็ไม่ติดคนอื่น อย่ามองแต่คนอื่นมองตัวเราสำคัญสำคัญมาก มองตัวเราไม่มองยากมองคนอื่นมองง่ายที่ต้องมองตัวเราให้มาก มองตัวเราว่าตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้าสะอาดและสกปรก ผมถ้าไม่สะไม่สางก็เหม็นสาบ ร่างกายไม่อาบน้ำไม่ใช้สบู่ก็เหม็นสาบเป็นสาง เฉพาะส่วนที่อยู่ข้างใน เอาง่ายๆแค่น้ำลาย อยู่ในปากกลืนได้พระบ้วนมาแตะไม่ได้ สังเกตน้ำลายใช่ไหมน้ำลายไข่น้ำลายอ้วเอง ใช่ไหม ถ้าเทศเข้าไปลึกเข้าไปมันยิ่งกว่าน้ำลายก็มีอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองค่อยๆคิดค่อยๆทำจิตมันจะค่อยๆชินแต่ไม่ยากหรอก ถ้าผ่านสกิทาคามีแล้วไม่ยากนะเบามาก ต่อมาก็ถึง การตัดปฏิฆะเกิดเราไม่ชอบใจก็ถือว่าคนทุกคนในโลก เขาเกิดมาเพื่อหวังความดีทั้งหมด ที่ทำความชั่วก็หลงตัวคิดว่ามันเป็นของดีเขาจึงทำ เพราะโกรธขึ้นกลับคือความที่เป็นอกุศลแนะนำเขาชักนำเขา แทนที่เราจะเกลียดแล้วก็เมตตาความรักกรุณาความสงสารใช่ไหมสงสารของเขาต้องกลับลงอบายภูมิใหม่เป็นต้น สองอย่างนี้ก็หนักไม่เบา ค่อยผ่านไปได้ก็แย่เหมือนกัน แต่ก็ไม่นานนะอย่างมากก็สัก1 เดือนก็ผ่านแล้ว ถ้าผ่านสกิทาคามีมาได้นะ สองอย่างนี้ถ้ายังช้าที่สุดก็แค่1 เดือนไปผ่านไปแล้ว ตอนนี้จะเป็นอรหันต์เหลืออีก5 ข้อ 1รูปราคะ ไม่หลงในรูปฌาน 2อรูปราคะไม่หลงในรูปฌาน 3มานะไม่ถือตัวไม่ถือตน 4อุทธัจจะ จิตไม่ฟุ้งซ่าน 5อวิชชา มีความรู้จริงไม่มีอะไรยาก คนขนาดเป็นอนาคามีแล้วจะหลงในรูปฌานเนี่ยมันก็ไม่มีแล้ว ถ้าหลงในรูปฌานก็เป็นอนาคามีไม่ได้ใช่ไหม ไม่หลงก็หวังนิพพานแล้วมุ่งนิพพานโดยเฉพาะอนาคามีนี่ไม่ถอยหลังแล้วนี่ ความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกสวยสดงามเนี่ยมันไม่มีแล้วก็ไม่มีการหลงใช่ไหม การไม่หลงในรูปฌานก็ไม่มี จะให้หลงในรูปฌานก็ไม่มีไม่จำเป็นต้องตัดมันหายไปเอง ทีนี้มานะการถือตัวถือตน ว่าฉันดีกับเธอฉันเสมอเธอฉันเลวกว่าเธออย่างนี้ก็ไม่มี สัตว์หรือคนก็มีสภาพอย่างเดียวกันมีธาตุสี่เหมือนกัน ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเหมือนกันมีอุจจาระปัสสาวะเหมือนกัน คือคนที่เมตตากรุณาเมตตาสงรักกรุณาสงสารเหมือนกัน ก็รวมความว่าคนกับสัตว์สามารถเล่นกันได้นะล้อเลียนกันได้จับกันได้อะไรก็ได้แล้วไม่รังเกียจ เป็นการตัดมานะทิฏฐิอย่างพระพุทธเจ้า กับ ใครล่ะสุปาพุทธกุฏิ สุปาพุทธกุฏินั้นท่านเป็นขอทานด้วยเป็นโรคเรื้อนด้วยพระเจ้าก็เทศโปรดท่านไม่ถือตัวถือตน ต่อไปก็มีอุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งซ่าน อารมณ์ฟุ้งเนี่ยญาติโยมหลายคนมาถามว่าทำไมอารมณ์ยังฟุ้งอยู่ ท่านพระอนาถมรรคนะตอนนี้นะ อนาถมรรคท่านยังฟุ้งเลยใช่ไหม เนี่ยต่อมาก็ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านตัดเฉพาะนิพพานโดยตรง ซึ่งจะคิดว่าเราจะค้างอยู่ที่เทวดาหรือพรหมแล้วเพื่อเป็นอรหันต์ต่อไปแล้วไม่มีแล้วเลิกกัน พระอนาคามีนี่ถ้าเป็นอนาคามี ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมไม่ลงมาแล้วต่อเลย เมื่ออาการอย่างนี้ความคิดอย่างนี้ไม่มีในพระอรหัตมรรค มุ่งนิพพานอย่างเดียวโดยเฉพาะ แล้วต่อไปก็ตัดอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้จริง ไม่ใช่ไม่รู้เลยนะ รู้แต่รู้ไม่ค่อยจะจริงนัก คืออวิชชาแยกเป็นสองศัพท์คือฉันทะกับราคะ หนึ่งฉันทะ แปลว่าความพอใจ ความพอใจในการเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมไม่มีสำหรับเรา ราคะ ความรักในความเป็นมนุษย์เทวดานางฟ้าหรือพรหมไม่มีสำหรับเราเราต้องการนิพพานจุดเดียว จิตมีอารมณ์ตรงพอถึงอรหันต์นั้นเป็นยังไง พอถึงอรหันต์นั้นเป็นยังไงขอตอบถึงอรหันต์นั้นเขาเรียกพระอรหันต์ ถูกไหม ตอนนี้อารมณ์สบาย พระอรหันต์นี่มีอารมณ์สบายมากไม่จิตเป็นสุข ร่างกายเป็นทุกข์ก็ทุกข์ไปถึงเรื่องร่างกายแยกกันเลย ใจกับร่างกายนี่แยกกัน คือความรู้สึกทางร่างกายมีแน่ ความเจ็บปวดพระอรหันต์นี่เจ็บมากเจ็บเร็วกว่าบรรดาญาติโยม คนธรรมดานี่เจ็บช้ากว่า จิตคิดเรื่องอื่นมากไปใช่ไหมลืมความเจ็บ มียุงกัด3 ตัวยังไม่เจ็บเลย เพราะเราไม่จะด่าอยู่บ้านอยู่ มันจะด่ายังไงดีว่าคนนั้นมันว่ากูมันจะด่ามันจะด่าอย่างนี้ยุงกัด4-5 ตัวยังไม่รู้เจ็บเลย พระอรหันต์แตะนิดเดียวรู้สึกแล้ว แต่ว่าท่านก็แยกกันไป นั่นเรื่องของร่างกายมันในทุกขเวทนาเป็นเรื่องของร่างกาย ถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไรเราดีใจ เราจะมีความสุขเพื่อไปนิพพาน พระอรหันต์ถืออะไรเป็นสำคัญถือกฎธรรมดาเป็นสำคัญ รวมความว่าเรียนไปเรียนมาเหลือแค่ธรรมดาตัวเดียว หนังสือทั้งหลายแบกไม่ได้ใช้ ตูเกือบตายตาเปียกตาแฉะอดหลับอดนอนแม้ท่องเกือบตาย พอถึงอรหันต์ไม่ได้ใช้ใช้ตัวเดียวคือธรรมดา